มาดูเรื่องของการเลือกตั้งที่ผ่านมากันหน่อยยังคงเป็นคำถามว่ากกต.จะเอายังไงกับเคสนี้ที่อุดรธานีจำได้ไหมเคยนำเสนอข่าวว่าหัวคะแนนเกณฑ์ชาวบ้านมารับเงินกันไปคนละ500ใช่ไหมครับแล้วลุงแหวงคนที่เป็นเจ้าของคลิปก็ออกมายืนยันว่าเนี่ยคือคลิปจริงไม่ได้ใช้
ค่ะ
AI ไม่ได้ตัดต่อมีพยานคนที่รับเงินไปด้วยล่าสุดครับมีอยู่1คนตัดสินใจเอาเงิน500 บาทมาคืนให้กับกกต.จังหวัดและบอกว่านี่คือเงินซื้อเสียงที่ได้มาหลังจากไปเล่าให้เมียฟังแล้วเมียด่ากลัวติดคุกก็เลยเอาเงินมาคืนให้กับเจ้าหน้าที่ครับ
มาจากเนี่ยครับ
อ้าวแล้วเงินที่รับมา
กินหมดแล้วหมดแล้วครับ
ตอนนั้น โอ้เอาไปกินหมดแล้ว
อันนี้ครับผมขออันนี้ผมขอเมียมาให้ขึ้นให้เพิ่นแล้วครับ
โอ้
ผมอยากมีความผิดเนาะ
ขอเมียมา เอาเมียว่าไง
ก็มัน500เท่ากันเนาะ
อยากเป็นจบเรื่องนั้น
เมียว่าไงบ้างเอา
เพราะว่าแล้วเฮ้ยของผิดกฎหมายเอามาสั่นกูเอาหรอกกระเด็นแล้วทิมมาให้เอา
บ่โอ้ย เอา
เพิ่นก็ญาติ
นะแบงค์จริงที่ได้รับในวันซื้อเสียงจ่ายไปหมดแล้วส่วนแบงค์นี้ที่เอามาให้กกต.อุดรธานียืมเมียมาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอามาคืนนะ
ครับ
คือพี่คนนี้เขาเป็นชาวบ้านที่อำเภอหนองหานอุดรธานีค่ะพี่เขาบอกว่าเงินที่เอามาคืนเป็นเงินที่หัวคะแนนแจกซื้อสิทธิ์ขายเสียงก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์เดียวกับที่คลิปวิดีโอเฉาที่มีชาวบ้านเขาไปยืนต่อแถวรับเงินนะซื้อเสียงคนละ500 บาทที่อุดรธานีที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้คลิปนี้แหละค่ะต้นเรื่องจากนั้นพี่คนนี้ก็นำเงินไปมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่กกต.จังหวัดพร้อมกับรับปากแล้วก็ให้การเบื้องต้นไปนะคะบอกว่าเนี่ย มีหัวคะแนนเนี่ยให้เงินมาบอกให้เลือกเบอร์นี้เบอร์นี้พร้อมกับบอกว่าพอเห็นข่าวนอนไม่หลับเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าขายเสียงนะมันมีความผิดตามกฎหมายด้วยยิ่งเมียเนี่ยมาขู่อีกนะบอกว่าไปรับเงินเข้ามาทำไมเมียด่ายับเลยไล่ให้เอาเงินมาคืนเขา
ครับ
แต่พี่เขากังวลใจเอาเงินจ่ายไปหมดแล้ว500 บาทอ่ะ
ครับ
เมียบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันให้ยืมก่อนเธอเอาไปคืนกกต.ซะ
สุดท้ายก็เอาไปคืนนะครับแล้วเขาจะกันไว้เป็นพยานด้วยไม่มีความผิดนะครับเรื่องของการซื้อเสียงยังไม่จบล่าสุดมันมีคลิปเสียงฉาวครับเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหนองหานของอุดรเป็นคลิปเสียงของคุณยายข้างบ้านชวนเพื่อนบ้านไปรับเงินซื้อเสียง
อุ้ย
ไปใส่เนี่ยไปใส่ก่อน
เฮียนนายกบัวเงินแหม
ยักบาท
เขาเจ้าไปมาแล้วว่านไม่ได้ผู้ละ500อยู่
โอ้ได้หลายตัวนี้ เจ้าได้ปะ
เอาบัตรประชาชนมาพร้อม
ว่าคนละ500บ่
แมน
ไผสิพาไปเพราะผู้ซอยบ่พาไป
โอ้ยผู้ใดพาไปก็ได้ดอกไปเองก็ได้มาโลด
โอ้บ่กล้าไปดอกถ้าไปเองนะ
คลิปนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับคลิปวิดีโอเช้าเนี่ยค่ะชาวบ้านก็โทรมาบอกว่าให้ไปรับเงินใครพาไปก็ได้คนละ500ด้วยซึ่งต่อมาชาวบ้านก็นำเรื่องนี้ไปบอกกกต.จังหวัดนะคะจากนั้นไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.หนองหานให้ดำเนินคดีเพราะที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่าหลังจากมีคลิปวิดีโอต่อแถวซื้อเสียงแล้วก็หัวคะแนนตะเวนออกข่มขู่ชาวบ้านที่ไปต่อแถวในวันนั้นไม่เว้นแต่ละวันเลยก็เลยอยากให้ตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการดำเนินคดีให้หน่อยได้ไหมพวกเขาก็รู้สึกกลัวเพราะถูกข่มขู่ทุกวันนะคะ
ครับ นะกกต.จะว่ายังไงนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ